เนี่ยเราเนี่ยเราส่งอะไรมาอย่างนี้ตลอดเลย ผมไม่ชอบทำงานกับคุณแล้วเนี่ยผมชอบทำงานกับพี่จีน่ามากกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสนุกมากเลย
เอาไม่ชอบกันยังไงคุณอ่านข่าวต่อไปเลย
<laughs>
เอาข่าวต่อมาของเราคือข่าวของเจนนี่แล้วก็ V BTS
ครับ อืม
นะฮะก็ได้เคลียร์ไปแล้วนะผมว่านะเพราะแฟนๆก็บอกเอ้ยนั่นมันเป็นภาพตัดต่อ
ครับ
ไม่น่าใช่แต่ก็มีข่าวมาบอกว่าพนักงานสายการบิน local สายการบินหนึ่งบอกว่าเห็นทั้งคู่บินไปเชจูด้วยกัน
อืม ครับ
ล่าสุดนี้ก็มีคนยกอีกประเด็นหนึ่งขึ้นมาว่าเอ้ยหรือว่าจะเป็นนายแบบที่หน้าตาคล้าย V วง BTS ที่กระโด่งดังอยู่นะตอนนี้แหละนะฮะกับแฟนสาวของเขาล่าสุดนายแบบบอกไม่ใช่ฉัน
อืม
เอ้าสรุปแล้วไม่รู้เป็นใครกันแน่ฮะ ออกมายืนยันแล้วนะฮะว่าไม่ใช่ผมแล้วก็วอนนะครับหยุดส่งข้อความมาหาผมเถอะนะครับสำหรับนายแบบหนุ่มชาวเกาหลีคนหนึ่งที่ก็มีหน้าตาเนี่ยคล้ายคลึงกันกับ V วง BTS นะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวซุ่มเดทกับเจนนี่ BLACKPINK อยู่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าการที่นายแบบหนุ่มคนนี้เนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆกับ V ทำให้หลายคนที่ยังไม่แน่ใจว่าภาพหลุดของ V นั่งเที่ยวรถกับเจนนี่เนี่ยนะฮะที่เกาะเจจูเนี่ยเป็นภาพจริงหรือตัดต่อ ล่าสุดนี้นายแบบคนนี้นะฮะก็ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวโดยตั้งข้อสังเกตเนี่ยบอกว่าภาพนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วีกับเจนนี่ก็ได้อะภาพนี้ทุกคนลองดูตามนะแต่มันอาจจะเป็นภาพของนายแบบคนนี้กับแฟนของเขาหรือเปล่า
อืม
อย่างไรก็ตามนะฮะสื่อบันเทิงเกาหลีเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงแหละบอกว่า ทาง Instagram ของนายแบบหนุ่มคนนี้บอกมันไม่ใช่ฉันนะมันไม่ใช่ฉันเลยแล้วก็หวังว่าชาวเน็ตและแฟนๆจะหยุดส่งข้อความมาหาเขาสักทีหนึ่ง ขณะที่ชาวเน็ตและแฟนๆครับที่เห็นโพสต์ล่าสุดของเขาเนี่ยหรือว่าเห็นหน้านายแบบหนุ่มคนนี้ก็บอกว่าเอ้ย บางมุมเนี่ยก็คล้ายอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งประเด็นนี้สำหรับเจนนี่แล้วก็วีเนี่ยนะฮะหลังจากที่มีภาพหลุดออกมาที่เกาะเชจูทางต้นสังกัดยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แต่อย่างใดมีเพียงการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการพูดคุยกันบนเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ยแหละนะครับ